สถานีตำรวจภูธรประจวบคีรีขันธ์ซ้อมแผนเผชิญเหตุก่อการร้ายค่ะ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหลัก อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ พันตำรวจเอกไพฑูรย์ พรหมเขียน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ ได้มอบหมายให้พันตำรวจโทภาวริชชารือ รองผู้กำกับปราบปราม นำเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปราบปรามร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดของภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ร่วมกันกับนายสุวิทย์เยื่อใยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหลัก เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างประจวบ จัดกิจกรรมซ้อมแผนเผชิญเหตุก่อการร้ายภายในสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบล โดยการใช้อาวุธปืนกราดยิงภายในห้องประชุมชั้นสอง สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบล ใช้ปืนจี้ตัวนายกจับพนักงานเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลเป็นตัวประกัน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้ยุทธวิธีในการบุกช่วยเหลือตัวประกันและนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นอกจากนี้ยังจุดไฟเผาหน้าสำนักงาน เพื่อก่อความวุ่นวายให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาฉีดพ่นน้ำ พร้อมกับเก็บกู้กล่องพัสดุต้องสงสัยที่ไม่สามารถหาเจ้าของได้ วางไว้หน้าสำนักงาน โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด ได้ใช้เครื่องสแกนหาสิ่งของภายในกล่องว่าใช่ระเบิดหรือไม่เพื่อความปลอดภัย จากนั้นจึงแกะกล่องออกมาพบว่าเป็นนาฬิกาปลุก ทำเอาพนักงานขององค์การบริหารส่วนตำบลบางคนที่ไม่ทราบเรื่อง และชาวบ้านที่มาติดต่อราชการไม่ทราบว่ามีการซ้อมแผนต่างแตกตื่นตกใจ วิ่งออกจากสำนักงานและมาทราบภายหลังว่าเป็นการซ้อมแผนเหตุก่อการร้ายของเจ้าหน้าที่ ซึ่งร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลจัดขึ้น จึงโล่งใจ นายสุวิทย์เยื่อใยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหลักเปิดเผยว่า ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประสานขอความร่วมมือในการจัดซ้อมแผนเผชิญเหตุเหตุก่อการร้ายโดยใช้อาวุธปืนกราดยิงที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหลัก ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลก็ยินดีจะให้ความร่วมมือและเข้าไปร่วมแสดงด้วย ซึ่งมีความเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดี ที่มีการซ้อมเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่เอาไว้ หากเกิดเหตุจริงจะได้รู้ว่าใครจะต้องมีหน้าที่ทำอย่างไร แต่ขณะซ้อมก็รู้สึกตื่นเต้นตกใจบ้าง ตอนที่มีเสียงปืนดังขณะกราดยิง และขณะที่เจ้าหน้าที่ยิงผู้ก่อการร้ายซึ่งในมือถืออาวุธปืน จากนั้นจึงเข้าช่วยเหลือตัวประกันและตัวนายกที่ถูกผู้ก่อการร้ายควบคุมตัวไว้